การเก็บสำคัญเด้อครับ ลีลงครับผมนี่ครับ ลีลงครับ กระตุ้นให้มันแตกใหม่ๆเร็วๆ ครับงามๆครับ อ่ะพี่น้องครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
สวัสดีตอนเช้าครับ ครับต้นนี้มันสูงครับเลยได้ปีนขึ้นครับ นี่ครับพี่น้อง คือเก่าครับที่บ่าวโชคตัดแต่งแหละครับผม นี่ครับ แต่ก่อนบ่มีกิ่งครับบ่าวโชคเลยโค้ง อ่าตอนนี้ได้เก็บแล้วได้ครับ นี่ครับกิ่งหลายหลายครับพี่น้องนี่ครับผม นี่ครับล่อออกเต็มเลย ปีนาขาวเบิดครับ ขาวเบิดเลยปีนากิ่งจะขาว อ่านี่ครับอุ้ยเป็นพวงเลยพี่น้องเลย นี่ครับเต็มเลยครับ ได้ฝนกับใบอาจจะเขียวในจังหน่อยครับ ครับแต่ว่าอ่อนได้ครับนี่อ่อนๆครับพี่น้อง สาวเขียวอุ้ยครับ ครับต้นใหญ่ต้นสูงก็ได้เอาบันไดปีนครับผม อ่าโอเคครับผม
จ้า
ครับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรหรอกครับ อ่าเอาใส่เลย นะครับได้หลายอยู่ครับผม อ่าไปต้นต่อไปครับ